สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณ ขอบคุณมากๆอาจารย์สมใจและคณะกรรมการของสคบที่เชิญผมให้ผมเชิญให้ผมมีโอกาสที่จะมาแบ่งปันพระวจนะในช่วงเวลานี้นะครับก็เราจะไม่เน้นเราจะไม่ลงในละเอียด เกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์แต่เราจะคิดถึงตลอดสามวันที่เราอยู่ด้วยกันเราจะคิดถึงเรื่อง พันธมิตร เพื่อ mission ของพระเจ้า เราจะสร้าง สร้างพันธมิตรได้อย่างไร เราจะร่วมมือกันได้อย่างไร เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราดูรูปนี้นะครับก็เป็นรูปที่เวลาผมเห็นรูปนั้นผมคิดถึง การสร้าง พันธมิตร เพื่อให้เราสามารถที่จะรับใช้ด้วยกัน ครับก็วันนี้เราจะดูเรื่องเกี่ยวกับ หลักคำสอน สี่ประการ ที่จะกระตุ้น ให้เราสร้างพันธมิตรเพื่อ mission ของพระเจ้า ก็จริงๆอยู่เวลาเราเริ่มต้นเราเวลาเราคิดถึง พันธมิตรเพื่อ mission ของพระเจ้าหรือพันธมิตรเพื่อพันธกิจของพระเจ้า ก็หลายๆครั้งเราจะคิดด้านการปฏิบัติ ทำไมก็จริงเราสามารถที่จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเรา ร่วมมือกันกับอีกคนหนึ่งสองคนสามารถที่จะทำงาน ยิ่งกว่ายิ่งใหญ่กว่าและมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากกว่าคนเดียว อ่ะอันนี้เป็นจริง หรือในโลกที่เป็นแบบ โลกเล็กๆหรือโลกกลมแบบนี้นะครับ เวลาเราก็เวลาเราอยู่ที่ไหนก็ได้เราจะเจอคนที่จากหลายวัฒนธรรม หลายหลายภาษา ดังนั้นเป็นด้านปฏิบัติแม้ว่าคุณอยู่ภาคเหนือหรือภาคใต้หรือภาคอีสาน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะร่วมมือกันเพื่อจะรับใช้พระเจ้า สำหรับมิชชันนารี ก็เป็นจริง เราต้อง ร่วมมือกันกับคนท้องถิ่นเพราะว่าคุณเข้าใจวัฒนธรรม และคุณพูดภาษาเก่งกว่าเรา เราต้องการ พี่น้องในประเทศไทยคริสเตียนในประเทศไทยโดยเฉพาะ พี่น้องใน สหแบปติสต์คริสตจักรแบปติสต์ในประเทศไทยเราต้องการ พี่น้องเพื่อให้เราสามารถที่จะเห็น วัตถุประสงค์ของเรา หรือของพระบิดาของเรามาเป็นสำเร็จในประเทศไทยได้ แต่ก่อนนั้น ก่อนที่เราจะคิดถึงด้านการปฏิบัติ ขอให้เราคิดถึงด้านศาสนศาสตร์นิดหนึ่ง ให้เราจะเข้าใจว่าอะไรเป็นหลักคำสอนที่จะกระตุ้นเรา ให้เราจะร่วมมือกันเพื่อรับใช้และเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นขอให้เราดูประการที่หนึ่งนะครับ เราจะร่วมมือกันสร้างพันธมิตรเพื่อ mission ของพระเจ้า เพราะเรามีความเชื่อร่วมกัน จากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่อาจารย์เปาโลบันทึกไว้ว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้ดำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลายนั้นพวกท่านได้รับไว้และได้ตั้งมั่นอยู่บนนั้นแล้วและท่านจะได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นถ้าพวกท่านยังยึดมั่นในคำที่ข้าพเจ้าประกาศนั้น นอกจากว่าท่านเชื่อแบบไร้ผลเพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่านคือพระคริสต์ไว้พระชนเพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์และทรงถูกฝังไว้แล้ววันที่สามพระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์สั้นๆเวลาเราคิดถึงตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้สามอย่างหนึ่งข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลเตือนคริสตจักรโครินธ์ว่าอย่าลืมข่าวประเสริฐอย่าลืมข่าวประเสริฐที่คุณเคยได้ยินผ่านทางเราที่คุณเคยได้รับที่คุณยังยึดมั่นและได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นถ้าพวกท่านยังยึดมั่นไว้ในคำนั้นด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องเตือนตนเองและเตือนซึ่งกันและกันว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าได้มอบเรื่องสำคัญที่สุด อาจารย์เปาโลน่าจะคิดว่าสามารถที่จะมาแล้วก็มอบเรื่องนี้เรื่องโน้น เราสามารถที่จะพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นเรื่องที่อาจารย์เปาโลมอบไว้กับคริสตจักร เราไม่ได้มาที่นี่ในวันนี้พรุ่งนี้และวันพุธเพื่อจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ เรามาที่นี่เพื่อจะคิดถึงว่าเราสามารถที่จะร่วมมือกันเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อข่าวประเสริฐ และอาจารย์เปาโลบอกว่า ผมมอบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดไว้กับคุณ และเป็นเรื่องที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า มาตรฐานของเรามาตรฐานของชีวิตของเราคือพระวจนะของพระเจ้า ขอให้เราเตือนตนเองก่อนเราจะเข้าถึงเรื่องการตัดสินใจออกมตินี่มติโน่นจำไว้ว่าเรามาที่นี่เพราะเราเคยได้ยินข่าวประเสริฐเราเคยได้รับข่าวประเสริฐและเราพร้อมที่จะประกาศข่าวประเสริฐกับคนอื่นๆด้วย ประการที่สองเรามาที่นี่และเราสร้างพันธมิตรเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพราะเรามีเอกลักษณ์ร่วมกันเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้นคือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอจงอดทนจงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรักจงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้นโดยมีสันติภาพเป็นเรื่องผูกพันมีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนอย่างที่ท่านได้รับการทรงเรียกให้มาถึงความหวังเดียวในการทรงเรียกพวกท่านนั้นมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของทุกคนพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือสรรพสิ่งทรงทำการพันสรรพสิ่งและทรงอยู่ในทุกคนเดียว เราเป็นพระกายเดียว พี่น้องในพระคริสต์ เรามาที่นี่เราเป็นพระกายเดียวขอให้เราดำเนินชีวิตเหมือนสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอก ขอให้เราดำเนินชีวิตสมกับ การทรงเรียก ที่เราได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้อที่สามเป็นข้อที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเรา จงพยายาม รักษาความเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มาจาก พระวิญญาณ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าขอให้พี่น้องสร้างความน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเจ้าบอกว่า รักษา น้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราได้รับแล้วผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะเราเป็นกายเดียวกัน เรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเรามีพระผู้ช่วยให้รอดองค์เดียวกันเรามีความเชื่อเดียวกันเรามีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความรับผิดชอบของเราคือเราจะรักษา ความน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นไว้หรือเราจะทำลายความน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้น เวลาเรามาถึงประชุมนี้นะครับ เปิดโอกาส เปิดจุดเสี่ยงที่ให้เราจะ แบ่งเป็นภาคเป็นพวก ขอให้เราฟัง ข้อที่สามอีกครั้งหนึ่ง จงพยายาม รักษาความนำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มาจาก พระวิญญาณนั้น เรามีแล้ว เวลาคนภายนอกมองดูเราเขาจะเห็นว่าเราพยายามรักษาไว้ หรือเปล่า ประการที่สาม เราจะสร้างพันธมิตร เพื่อมิชชั่นของพระเจ้าเพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์ร่วมกัน จากแมทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบพระเยซูจึงเสด็จเข้ามา ใกล้แล้วและตรัสกับพวกเขาว่าสถิตอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำ ชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนพวกเขา ให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เรา สั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค เรารู้จักนี้ เรารู้จักข้อนี้ดี เรามีวัตถุประสงค์ พี่น้องทุกคน แม้ว่าเป็นตัวแทนจากมิชชั่น ตัวแทนขององค์กร โรงเรียนพระคริสตธรรมหรือที่อื่นๆหรือคริสตจักรก็ตาม เรามาที่นี่ เพราะเรารู้ว่าวัตถุประสงค์ของเราคือสร้างสาวกจากทุกชนชาติ สร้างให้เขาเป็นสาวก สอนเขาให้เขาจะรักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูสอนไว้แล้ว อันนี้เป็นเป้าหมายของเรา เป็นวัตถุประสงค์ ถ้าเราไม่มีวัตถุประสงค์นี้ มาใช้เวลาสองสามวันนี้ก็จะไร้ประโยชน์ เราอยู่ที่นี่เพื่อจะตัดสินใจว่าเราสามารถที่จะสร้างสาวกดีกว่า เร็วกว่า เข้มแข็งกว่ายังไง ประการที่สี่และประการสุดท้าย เรามาที่นี่เพื่อจะสร้างพันธมิตรเพื่อ mission ของพระเจ้า เพราะเรามีความหวังร่วมกัน จากวิวรณ์บทที่เจ็ดข้อเก้าข้อสิบ หลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่มหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ ที่มาจากทุกประชาชาติ ทุกเผ่า ทุกชนชาติ และทุกภาษา ยืนอยู่หน้าที่หน้าที่นั่งและเฉพาะพระพักตร์พระเมษบดก พวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาว และถือใบตาลอยู่ในมือ พวกเขาร้องเสียงดังว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเรา ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมษบดก เรามีความหวังว่าวันหนึ่งพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาและรับเจ้าสาวของพระองค์ เพื่อให้เราจะอยู่กับพระองค์บนฟ้าสวรรค์ตลอดนิรันดร์กาลอันนี้เป็นความหวังที่เรามี มากกว่านั้นเรามีความหวังว่าข้อพระคัมภีร์นี้จะเกิดขึ้นเป็นสำเร็จด้วย ทุกประชาชาติ ทุกเผ่า ทุกชนชาติและทุกภาษาจะร้องสรรเสริญพระนามของพระเจ้า เหมือนที่อัครทูตยอห์นบันทึกไว้ในวิวรณ์อันนี้เป็นความหวังและเป็นสิ่งที่ควรจะกระตุ้นเราให้เราจะสร้างพันธมิตรเพื่อ mission ของพระเจ้า เราอยู่ที่นี่ เพื่อเรามีหลักคำสอนสี่อย่างนี้ด้วยกันแล้ว และเรามาที่นี่ เพราะเราอยากจะเห็นความจริงนั้นที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี้จากวิวรณ์เกิดขึ้น พี่น้องเคยคิดไหม เคยคิดไหม ในประเทศไทย มีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่เสียชีวิตทุกวัน เคยคิดไหม หนึ่งพันสี่ร้อย คนเสียชีวิตในประเทศไทยทุกวัน หมายความว่า หนึ่งคนเสียชีวิตต่อนาที ถ้าเราตามสถิติของอาจารย์ดไวท์มาร์ตินที่เว็บไซต์ eStar เราจะรู้ว่าจำนวนคริสเตียนตามเปอร์เซ็นต์ตามร้อยละในประเทศไทย เรามีคริสเตียนจำนวน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นขอให้เราคิดหน่อย ใช้จินตนาการนิดหน่อย ตามข้อมูลนี้ พระเจ้าของเราอยู่บนฟ้าสวรรค์ และพระองค์เห็น พระองค์เห็นและนับ หนึ่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อยคน ร้อยสิบคน ร้อยสิบเก้าคน ที่เสียชีวิตในประเทศไทย แล้วตกนรก เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ จนถึงพระเยซู พระเจ้าของเราพบหนึ่งคนที่เสียชีวิตและเข้าสู่สวรรค์ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าคนเสียชีวิตในโลกในประเทศไทยก่อนหนึ่งคนเสียชีวิตและเข้าสู่สวรรค์ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะเล่นเกม พี่น้องเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะคิดว่าเราต้องการอะไร เรามาที่นี่เพราะทุกสองชั่วโมงมีแต่หนึ่งคนในประเทศไทยที่เสียชีวิตและเข้าสู่สวรรค์และเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นพระเจ้าต้องการได้รับเกียรติมากกว่านี้พี่น้อง เวลาเราตัดสินใจทุกเรื่อง วันนี้พรุ่งนี้และวันพุธ ขอให้เราคิดถึง หลักคำสอนสี่ประการนี้ที่จะกระตุ้นเรา ให้เราจะสร้างพันธมิตร เพื่อ พันธกิจมิชชั่นของพระเจ้า เรามีความเชื่อ ร่วมกันเรามีเอกลักษณ์ร่วมกันเรามีวัตถุประสงค์ร่วมกันและเรามีความหวังร่วมกันเรามาเพื่อจะสร้าง พันธมิตรเพราะเราอยากจะเห็นอาณาจักรของพระองค์ มาตั้งอยู่ ท่ามกลางเรา ในทุกตำบลทุกอำเภอและทุกจังหวัด เพื่อให้ พระเจ้าจะได้รับเกียรติ โดยมีจำนวนคริสเตียน มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในประเทศไทย เอเมนนะครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราโมทนาสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพราะเราเคยได้ยินข่าวประเสริฐมาก่อน และเวลาเราได้ยิน ข่าวประเสริฐนั้นเรา เปิดใจสารภาพบาปรับเชื่อในพระองค์ ผ่านทางการเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้รับการลบลบล้างความบาปของเราและได้รับสิทธิพิเศษที่จะเป็นลูกของพระองค์ หลังจากนั้น เราได้รับน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระกายของพระคริสต์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และความรับผิดชอบที่จะรักษาความน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นด้วย เราค่อยๆเติบโตในพระคริสต์และได้เรียนรู้ว่าเรามีวัตถุประสงค์ด้วยเพื่อจะออกไปสร้างสาวก กับทุกชนชาติ ในโลกนี้ และตลอดเวลาชีวิตของเรา แม้ว่าเราเป็นคริสเตียนนานๆหรือคริสหรือเป็นคริสเตียนใหม่ๆ เรารู้ว่าเรามีความหวังว่า วันหนึ่ง พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาและรับ เจ้าสาวของพระองค์เพื่อให้เราจะอยู่กับพระองค์ ตลอดนิรันดร์กาล และเวลาเราอยู่บนฟ้าสวรรค์นั้น เราจะมีโอกาสที่จะ ยกย่องพระนามของพระองค์สรรเสริญพระนามของพระองค์ กับ คนที่มาจาก ทุกประชาชาติ ทุกเผ่า ทุกภาษา เพราะเขาได้ยินข่าวประเสริฐด้วย โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอให้พระองค์ทรงช่วยให้เรา คิดถึง งานที่เราต้องทำที่นี่ และคิดถึง ความจริงว่า หนึ่งร้อยสิบเก้าคน เสียชีวิตและตกนรกในประเทศไทยก่อนหนึ่งคน เสียชีวิตและเข้าสู่สวรรค์ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา เพื่อจะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ เพื่อให้เราจะดำเนินชีวิต แบบเหมาะสม เพื่อ เราสามารถที่จะเปลี่ยน จำนวนสถิตินี้ได้ โดยการประกาศข่าวประเสริฐ และนำคนอื่นๆมารับเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราทูลขอสิ่งนี้และมอบเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเยซูคริสต์อวยพรพี่น้องทุกท่าน
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป